กลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดต่อเนื่องนะครับสำหรับแพรรี่ไพรวัลย์มิสเปรียญธรรม9ประโยคที่ออกมาฟาดเดือดไปยังอาจารย์น้องไนท์วัย8ขวบผู้ที่อ้างตนเป็นร่างขององค์เพชรภัทรนาคานาคราชร่างองค์ใหม่ของพระพุทธเจ้าหลังทั้งน้องและครอบครัวของน้องเนี่ยนะครับด่าหนุ่มกรรชัยว่ากระจอก
คุณบอกว่าตอรอออูกับปออือมันไม่คำหยาบหรอครับกระจอก อ่อนกว่าเยอะ
ขณะเดียวกันครับก่อนหน้านี้ทางอาจารย์น้องไนท์ก็ออกมาเปิดใจนะครับผ่านทางช่อง 8 ในรายการรุยชนข่าวโดยระบุว่าต้องการเรียกร้องความรับผิดชอบไปถึงหนุ่มกรรชัยบอกว่าสมมติว่าท่านลูกของคุณหนุ่มเนี่ยโดนลุมว่าแบบนี้คุณนิ่งเฉยได้ไหมคุณมีพฤติกรรมเจ้าชู้ด้วยคุณออกข่าวไปคนทั่วโลกรับรู้หมดแต่คุณไม่รับผิดชอบอะไรเลยนี่คือนิสัยพิธีกรนี่มันพิธีกรมือสมัครเล่นไม่สมเกียรติวันๆจับผิดแต่คนอื่นไม่จับผิดตัวเองซะบ้างแล้วที่คุณไพวันบอกเรื่องเขามีวุฒิภาวะเขาเอ็นดูการเอ็นดูคือการด่าเด็กหรอด่ากันสนุกปากถ้าเป็นลูกสาวกรรชัยกรรชัยจะอยู่นิ่งได้ไหมขณะที่ก่อนหน้านี้ไปอีกนะครับทางอาจารย์น้องไนท์เนี่ยก็ออกมาฟาดไปยังแพรรี่ไพวันด้วยนะครับโดยดูถูกเรื่องเพศสภาพ
เปลี่ยนชื่อรายการโหนกระแส เปลี่ยนชื่อเป็นเอาคนมาด่าดีกว่า แถมยังไม่รู้เพศตัวเองด้วย
เพศหญิงเพศชาย
ต่อมาแพรรี่ไพวันก็ออกมาโพสต์ข้อความแบบเหลือจะอดทนครับหลังถูกกลุ่มของอาจารย์เด็กชื่อดังเนี่ยที่มีลูกศิษย์ลูกหานับถือมากมายหรือว่าอาจารย์น้องไนท์นี่แหละฮะพูดจาพาดพิงเรื่องเพศสภาพครับคุณผู้ชมโดยล่าสุดก็ต้องออกมาตอบโต้อย่างเผ็ดร้อนนะครับโดยระบุว่ามันพูดเหลือเกินเรื่องเพศสภาพของดิฉันกับการบวชพ่อแม่มันกับไอ้ทนวยคนหนึ่งก็ขยันโชว์ความฉลาดน้อยซะด้วยเด็กไม่เคยศึกษาพระธรรมวินัยเลยอ้างเรื่องพระธรรมวินัยเหมือนควายตาบอดบอกทางไปท่าน้ำจริงๆเรื่องเพศสภาพกับการบวชบันเดาะ5ประเภทมันมีเขียนอธิบายไว้ชัดเจนในคัมภีร์สมันตาปาสาธิกาและคัมภีร์วิมัติวิโนทนีนะคะไม่เข้าใจว่าทำไมคนแบบดิฉันต้องคอยมาสีซอซ้ำๆในเรื่องเดิมๆมึงจะให้ลูกมึงอ้างตัวเป็นอาจารย์สอนธรรมะคนอื่นมึงก็ควรให้ความรู้ลูกมึงด้วยปล่อยให้ลูกกลายเป็นเด็กปากพร่อยแบบนี้โตไปมันจะลำบากนะลำพังมึงสองคนไม่เท่าไหร่หรอกมันไม้แก่แล้วกูเข้าใจความจริงที่ควรรู้เสือกไม่รู้แต่เรื่องมโนเพอเจอร์ที่ไม่จริงเสือกขยันพูดซะด้วยพระพุทธเจ้าบ้านแม่มึงสิไม่ชอบดอกไม้สีเหลืองพระอนาคามีบ้านพ่อมึงสิกลับมาเกิดจบ แน่นอนนะครับว่าการออกมาฟาดเดือดของแพรรี่ไพวันครั้งนี้นี่เองแหละครับคุณผู้ชมทำเอาคู่ปรับเก่าอย่างทนายธรรมราชสารปัญญาทนายความที่สนับสนุนน้องไนท์วัย8ขวบนี่แหละครับก็ขอแจมด้วยซะหน่อยแต่จะว่าหน่อยก็คงไม่ใช่ เพราะดูแล้วเดือดเหมือนกัน โดยทนายธรรมราชมีการโพสต์ถึงแพรรี่ไพรวัลย์นะครับที่อดีตเคยบวชเป็นพระปัจจุบันสึกออกมาแต่งหญิงออกหากินรับจ้างตามสื่อต่างๆและขายปลาเค็มโดยทนายธรรมราชเนี่ยนะครับบอกว่าอยากจะถามว่าได้รับมอบหมายอำนาจตามกฎหมายจากหนุ่มกรรชัยให้มาดำเนินการแทนหรอครับถึงแสดงตนจังเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างอาจารย์น้องไนท์กับหนุ่มกรรชัยอาจารย์น้องไนท์ออกมาเรียกร้องให้หนุ่มกรรชัยลบคลิปที่เอาภาพอาจารย์น้องไนท์และผู้ปกครองไปเผยแพร่กล่าวหาว่าอ้างตนเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดทำให้กระทบกระเทือนต่อจิตใจอย่างมากเพราะอาจารย์น้องไนท์เคารพต่อองค์พระศากยมุนีเป็นที่สุดไม่เคยคิดจะอ้างตนว่าเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดได้หนุ่มกรรชัยควรแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้นายไพวัลย์มายุ่งอะไรทำไมไม่ให้เจ้าตัวออกมาพูดเองคุณได้รับมอบอำนาจตามกฎหมายหรอขอดูใบมอบอำนาจหน่อยถ้าไม่มีหรือไม่ได้รับมอบอำนาจคุณก็ไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะออกมาแก้ต่างแทนคุยโวอ้างตนเองว่าเก่งกฎหมายไม่ใช่หรอก็ควรจะรู้นะว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ควรหรือไม่ควรบวชมาก็นานนะต้องให้บอกในขณะเดียวกันเนี่ยทนายธรรมราชยังมีการโพสต์อีกนะครับว่ามหาปริญญาเก้าเขาไม่ได้สอนให้สึกมาออกมาใส่วิกแต่งหญิงนะ คุณผู้ชมครับการออกมาเหยียดเพศสภาพของทนายธรรมราชก็ทำเอาแพรรี่ไพรวัลย์นะครับเดือดหนักมากออกมาโพสต์ข้อความฟาดกลับไปว่าเหยียดเพศยังไม่จบนี่มึงจะมาเหยียดอาชีพกูอีกแล้วเหรอคะอีเวนตะไลแหมจะหากินด้วยการว่าความหรือหากินด้วยการขายปลาเค็มจริงๆกูขายปลาแดดเดียวนะคะลองไปถามแม่มึงดูว่าปลาแดดเดียวกับปลาเค็มมันต่างกันยังไงมันก็คือการทำมาหากินเหมือนกันค่ะอาชีพทนายของมึงไม่ได้สูงส่งไปกว่าอาชีพแม่ค้านั่งตลาดของกูนะคะจำใส่กะลาหัวมึงไว้ด้วยลูกความมึงหลายคนดีไม่ดีก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าหาเช้ากินค่ำทั้งนั้นแหละค่ะไม่ละอายใจบ้างหรือไงคนอื่นเขาตั้งใจทำมาหากินสุจริตยังดูมีค่านะคะแต่มึงวันๆนั่งขายแต่หน้าแต่ตาดูไม่มีอะไรเลยกูขายปลามีศักดิ์ศรีค่ะจะให้กูไปขายความเชื่อลวงโลกอุตริตัวเองเป็นองค์แทนพระพุทธเจ้าขโมยธรรมะซึ่งเป็นของฟรีมาเปิดคอร์สหลอกแดกเหมือนมิจฉาชีพหลายๆคนกูทำไม่เป็นค่ะขยันแซะขยันถามก็ช่วยขยันอ่านที่กูเขียนบ้างนะคะอย่าให้กูต้องมานั่งสอนมึงซ้ำๆเรื่องเดิมๆกูเหนื่อยเอาเป็นว่าดูเหมือนเรื่องนี้นะครับจะไม่จบลงง่ายๆนะฮะรับรองความเดือดสัปดาห์หน้าไม่แน่โหนกระแสอาจลุกเป็นไฟเลยก็ว่าได้รอติดตามกันได้เลย